ก็ส่งกำลังใจนะจ๊ะนะจ๊ะทักทายกันได้นะทักทายกันไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมไปไลฟ์เข้าไปได้นะครับขอบคุณมากๆเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับเราไม่ต้องอายกันนะจ๊ะไม่ต้องอายกันนะผม ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมเป็นกำลังใจน้องหล่อนะครับ ทักทายเกี่ยวก้อยจับมือกันได้นะครับผมเกี่ยวก้อยจับมือกันได้นะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับ พลังใจให้ ตื่นแล้วตื่นแล้วตื่นแล้ว ตื่นแล้วโอเคแล้วครับโอเคโอเคดีใจดีใจนะดีใจเห็นหน้านะจ๊ะนะจ๊ะแล้วก็สู้ๆเด้อสู้ๆครับผมสู้ไปด้วยกันนะครับผม <laughs> สู้ไปด้วยกันนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม ไปนะ <laughs> พูดเอาก็ได้เนาะขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม อันนี้สัญจรครับผมเปิดมาเจอพอดีครับผมเพราะว่าเข้ามาแล้วเนาะ ถ้าเข้าไปก็จะขอจบไลฟ์สดเพียงเท่านี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวสามทุ่มนะครับสามทุ่มเนาะน้องหล่อไลฟ์สดสามทุ่มเนาะ วันนี้น้องหล่อไลฟ์สดตามแดชบอร์ดนะครับประมาณตานิดมาค่านะครับกำลังรับชมขอบคุณมากครับคุณตานิดนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณคุณตานิดนะครับผม น้องหล่อก็ยังไม่ได้น้องหล่อก็เปิดบ้านต้อนรับนะครับผมเพื่อนๆนะครับผม เพราะว่าวันนี้ไลฟ์สดตาม เรียลไทม์นะครับผมถามไปตอบมานะครับผมอยู่ที่วินนะครับผมคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม <coughs> ตรงแดชบอร์ดจะมี ไลฟ์สดเรียลไทม์ขอบคุณมากๆครับผมคนของใจใจก็ คือได้มาไล่ตอนเช้าอ๋อพี่ทำตามแดชบอร์ดจ้าแดชบอร์ดทำให้ส่งมาก็ต้องที่เรานั่นไว้นะครับผม คุณพี่รัตน์มณีสมอกำลังรับชมขอบคุณมากครับนิติพงษ์ปลื้ม ปลื้มใจก็กำลังรับชมนะครับขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมมีไปช้าดีกว่าไม่ไปนะจ๊ะขอบคุณมากครับทุกบ้านนะครับน้องหล่อพยายามไปอยู่นะจ๊ะนะจ๊ะ <laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจ ผมเพิ่งเลิกงานครับผมคุณวัชรินทร์ครับผมเพิ่งเลิกงานนะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม <laughs> คนไหนไลฟ์ ไลฟ์สะสมนาทีนะครับบอกเวลาได้นะเพื่อนๆผ่านเพื่อจะได้ ไปให้กำลังใจกันนะครับผมเพียงให้กำลังใจขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะครับผม ทักทายกันได้เนาะ สวัสดีครับสวัสดี คุณพี่เต้าดาพรพิมพ์ผมก็สวัสดีจ้าสวัสดีเช่นเดียวกันนะครับขอบคุณมากๆครับผม <laughs> ขอบคุณมากๆครับผมสวัสดีครับแซบนัวกับ ไม่ต้องอายกันนะอายกันทำไมนะเพราะว่าเราก็ต่างคนก็ต่าง อยากจะมี รายได้นะครับผมอยากจะมีรายได้เป็นกำลังใจกันไปนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับผมที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะครับผม ทักทายเกี่ยวก้อยจับมือกันไปนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันนะจ๊ะนะจ๊ะ ไหลสดตาม พลังใจให้ ตื่นแล้วตื่นแล้วตื่นแล้ว <laughs> ตื่นแล้วโอเคแล้วครับโอเคโอเคดีใจดีใจนะดีใจเห็นหน้านะจ๊ะนะจ๊ะพุ่มทักทายกันได้นะครับผม ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจนะผม <laughs> เดี๋ยววันนี้น้องน้องขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะครับผม คุณรัตมณีสมรองก็สวัสดีค่ะน้องนุสวัสดีน้องนุนะครับผมขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับเราก็ต้องช่วยกันนะครับช่วยกันนะ ประมาณนี้นะครับเราก็ต้องช่วยกันไปนะครับผมให้ ครบหกหมื่นนาทีนะครับครบครบหกหมื่น ให้เพื่อนเราได้ตั้งค่ากันทุกคนเนาะก็จะขอจบไลฟ์สดเพียงเท่านี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวสามทุ่มนะครับสามทุ่มนะน้องหล่อไลฟ์สดสามทุ่มเนาะ วันนี้น้องหล่อไลฟ์สดตามแดชบอร์ดนะครับประมาณ ของแต่ก็มีมาเหมือนกัน สามนาที <laughs> แล้วจ้า ต้องหลอกขอบคุณมากเลยครับคุณพ่อปัญญาก็ มอบหัวใจแล้วก็ love ๆนะครับสู้ๆครับขอบคุณมากครับผม ขอบคุณมากกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะจ้านะจ้านะครับผมที่เป็นกำลังใจน้องหล่อนะครับผม กำลังใจไม่มีวันหมดนะครับผมถ้าไม่งดส่งกำลังใจนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมขอบคุณมากๆครับผม คุณพี่ลังสินีสีทองก็ เก่งสุดยอดเก่งสุดยอดครับผม ภาษา ภาษานี่ <laughs> ชื่ออะไรเนาะ ทอตักตายเกี่ยวก้อยจับมือกันไปนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันนะจ๊ะนะจ๊ะ ไหลสดตาม ไปเยี่ยมหลังบ้านให้ดูเลยนะครับยังไม่เยี่ยมหลังบ้านให้ดูนะเผื่อมีอะไรติดขัดเนาะ <laughs> ขอบคุณมากครับเดี๋ยว เดี๋ยวว่าคนที่รอตรวจสอบก็ใจเย็นๆนะครับผม <laughs> คนที่รอตรวจสอบก็ใจเย็นๆนะครับผม <coughs> สวัสดีครับสาวแสงธรรมนำถอนกล้านะโชคดีมีความสุขนะครับขอบคุณมากครับคุณแม่กุหลาบนะครับผมขอให้ ถอนกล้าได้เยอะๆจะได้ดำเร็วๆนะครับผมเสร็จไวๆนะแคทสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเรานะแคทนะขอบคุณมากเลยครับเรานะแคทนะครับผมมาเป็นกำลังใจให้ พี่หล่อนะครับขอบคุณมากเลยนะครับผม ที่มาให้น้องหล่อเห็นพอแล้ว <laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณมากมากกันแล้วบ๊ายบายนะครับสวัสดีครับอาจารย์ขอบคุณมากมากครับผม <coughs> สวัสดีครับสวัสดีน้องอาภาคนสวยนะครับผมน้องอาภาคนสวยก็มานะคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม <coughs> สวัสดีครับสวัสดีขอบคุณมากครับผมสวัสดีจ้าน้องสาวคนเลี้ยงวัวคนสวย งด งดส่งเช้าช่วงนี้งดข้าวก็ คุณพี่ตุดาพรเอาเอาก็เอาหมูทอดมาให้เนาะ น้องในใจเอาเอาข้าวเหนียวมาให้นะขอบคุณมากๆเลยนะครับผม <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมเนาะดำนาครับคุณแม่กุหลาบนะครับผมสู้ๆเด้อเอากำลังใจช่วยนะครับผมขอบคุณมากครับผมคุณแม่กุหลาบสมาสอนกับปัญญาลุงเจริญสวัสดีครับคุณพ่อปัญญาขอบคุณมากครับผม ขอบคุณมากๆครับผมคนของใจกระทางนี้ฝนตกจ้าโอ้กลางนี้ฝนตกเย็นชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำแล้ว <laughs> ไม่มีใครชมชมตัวเองเลยครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจนะผม <laughs> สวัสดีครับสวัสดีคุณพี่กระปอกันเนาะขอบคุณมากๆครับผมบ๊ายบาย เครื่องพี่มองไม่เห็นใครเลยนะผม ขอบคุณมากครับคุณพี่ตุดาพรนะครับขอบคุณมากๆเลยใจให้นะครับผม คน ต้องหล่อเหมือนจะหล่อขึ้นนะเนี่ย ขอบคุณมากๆครับกันก็ช่วยๆกันนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันไปนะครับผมเราไม่ได้เข้าไลฟ์สดแล้วก็ไปดูหลังบ้านก็ไม่เป็นไรเนาะมันก็เหมือนกันนะครับผมก็ขอบคุณมากๆครับผม ก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกกันนะจ๊ะ กำลังใจไม่มีวันหมดนะครับผมขอบคุณมากๆครับผม แต่อยู่โรงงานก็ยังมีที่ตั้งอยู่นะครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม สวัสดีครับสวัสดีเฮียวทามนะครับผม ไลฟ์สดสัญจรนะครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้น้องหล่อนะครับผม ทักทาย แดงน้อย ธนุธรรมนะครับธนุกรรม <laughs> แดงน้อยธนุกรรมนะครับขอบคุณมากๆเลยครับกำลังขอบคุณมากครับผมคนของใจใจก็สวัสดีจ้าสวัสดีนะครับสวัสดีคนของใจใจเช่นเดียวกันนะครับผมคนของใจใจก็กำลังรับชมครับผม <laughs> เป็นกำลังใจช่วยนะครับขอบคุณมากๆครับผมทักทายกันนะ <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมขอบคุณมากๆครับผมคนของใจใจก็ คือได้มาไล่ตอนเช้าอ๋อพี่ทำตามแดดบอร์ดจ้าแดดบอร์ดทำให้ส่งมาก็ต้องขอบคุณมากๆครับผมคนของใจใจก็ คือได้มาไล่ตอนเช้าอ๋อพี่ทำตามแดดบอร์ดจ้าแดดบอร์ดทำให้ส่งมาก็ต้องผม เดี๋ยวอีกเก้านาทีน้องหล่อก็จะลงไลฟ์นะครับลงไลฟ์เนาะเพราะว่า เอาครึ่งชั่วโมงขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจนะผม รัตนา คุณพี่รัตนาวลีสมละออก็ทักทายตอนเช้าค่ะขอบคุณมากครับผมได้นะผม ไลฟ์สดสะสมนาที ตอนไหนก็บอกเพื่อนๆได้นะครับเพื่อนๆผ่านไปก็จะได้เป็นกำลังใจให้กันเนาะสไตล์น้องหล่อนะ ขอบคุณมากมากเลยครับขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม คน น้องเกใจก็ลองเข้าไปดูนะครับเผื่อมีเนาะเผื่อมีก็คุณวัชรินทร์สิริวงศ์ก็กำลังรับชมขอบคุณมากมากนะครับผม คุณวัชรินทร์สิริวงศ์ก็ ทำงานบ่ครับเพิ่งเลิกครับเลิกงานแล้วตอนสามทุ่มก็จะมีเสียงเพลงหน่อยนะครับผม <laughs> ร้องเพลงให้ฟังนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะจ๊ะนะจ๊ะ เป็นกำลังใจให้กันไปนะครับผม <laughs> เอาเอาสามสิบเอาครึ่งชั่วโมงเอาครึ่งชั่วโมงครับผมสวัสดีครับคุณวรรณลักษณ์ พรมตาไก่กำลังรับชมนะแต่ขอบคุณมาก เหมือนพี่สาวด้วย พี่สาวคนไหนอ่ะเออเหมือนเหมือนน้าเหมือนน้าเหมือนน้าเอาเออเหมือนน้าเหมือนน้าครึ่งชั่วโมงนะครับครึ่งชั่วโมงนะครับผมทำตามแดชบอร์ดนะครับผมนี่แหละครับน้องหล่อพาทำก็พยายามทำกันนะครับผม <laughs> แดชบอร์ดนะครับขอบคุณมากคนของใจก็สวัสดีจ้า คุณพี่ชายพี่ชายนะครับผมคุณภาษาอังกฤษนะครับขอบคุณมากมากเลยครับผมขอบคุณทุกกำลัง ของแต่ก็มีมาเหมือนกัน สามนาที <laughs> แล้วจ้า <laughs> เอาเอาสามสิบเอาครึ่งชั่วโมงเอาครึ่งชั่วโมงครับผมสวัสดีครับคุณวรรณลักษณ์ พรมตาไก่กำลังรับชมนะ ขอบคุณมากๆนะครับ มีความสุขสนานกันไปนะครับผม <laughs> เป็นกำลังใจให้กันไปนะจ๊ะขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจโอ้โห